นี่คือเครื่องดนตรีโบราณที่เสียงดังชิบหายวายวอด จนตำนานเขาว่ากันว่า ดังพอที่จะปลุกคนตายให้ฟื้นขึ้นมาได้เลยมึง เพราะแทนที่เขาจะใช้สว่านเจาะไม้แบบชาวบ้านร้านตลาด เขากลับใช้แท่งเหล็กลนไฟจนร้อนแดงเถือก ทิ่มทะลวงผ่านใจกลางไม้พะยูงเนื้อแข็ง เพื่อเผาให้เกิดอุโมงค์ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งความร้อนเนี่ยมันจะช่วยซีลผิวไม้ด้านในทันที กลายเป็นท่อกันน้ำชั้นดี ที่ช่วยปกป้องไม้จากน้ำลายไอ้คนเป่าได้นานเป็นสิบๆ ปีเลยมึงเอ้ย และในระหว่างที่รอให้ไม้เย็นตัวลง เขาก็เอาแผ่นทองแดงแบนๆ มานั่งตีจนกลายเป็นลำโพงไร้รอยต่อ ทั้งเผา ทั้งตีซ้ำไปซ้ำมา จนมันบานออกเหมือนแตร โดยที่ไม่ต้องใช้แม่พิมพ์ช่วยเลยสักนิด แต่ทีเด็ดมันอยู่ที่ลิ้นปี่อันจิ๋วเนี่ยแหละมึง เขาต้องเหลาพืดริมน้ำจนบางใสแจ๋ว ซึ่งไอ้นี่แหละที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเส้นเสียง และสร้างเสียงแหลมสูงปรี๊ดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมา สุดท้ายพอเอาส่วนไม้กับทองแดงมาประกอบร่างกัน ก็จะได้ออกมาเป็นซัวน่า ราชาแห่งเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่เสียงดังฟังชัดที่สุดในปัตตภีนี้ไงล่ะมึง